เห็นเลยเหรอ
เห็นอยู่ ต้มยำ ซี่โครงหมู เล้งแอนหมูป่า สูตรผสม เอาที่ละ โคเลโคเล
โอ้
สุดยอดเลยว่ะ
ไม่ใช่ใครไปเปิดน้ำอีกเหรอ
เจ้าหลอดยังหรือเปล่าเลย
ก๊อกมันรั่วอะไรเนี่ยก๊อก
ขาดเก็ตขาดยังหรือเปล่า
ยังไม่ได้ชิมเลย
มีเนื้อรวดไหม
ใช่
อย่างไร เสียบ
ช้อนกลางไม่มีนะ
ขาดยัง
มันเริ่มติดปากเลย ขาดเปรี้ยวก็เผ็ด จบเลย นัวแล้ว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ขาดแค่พริกอย่างเดียวที่เดียวเลย
ความเชื่อส่วนบุคคล
ขาดแค่เธอ
ที่เดียวได้ไหม ขาดแต่พริก ชิมมาล่ะ
หมอ
ใส่แต่พริกป่นน้ำกรดเอาเพราะว่าคนบ่กินเผ็ดกับพี่ไง
ลูกโดดแห้ง ซีซัด ถึงใจ ปิดเลย
รอมันเปื่อยแล้ว
สุดยอด เดือดปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาไปชิมก่อน
ตักมาเป็นใน
เดี๋ยวจะมาวุ่นไหม
ไม่ เพิ่มมีไอ้มีหน่วยวะออเดอร์บอกออเดอร์ก่อน
เออ
ออเดอร์ก่อนสักหนึ่งถ้วย
เปื่อยแล้ว
แม่นบ่ล่ะเปื่อยบ่ดู
เปื่อย
ตักน้ำมาก่อน ผักแล้วแต่ชอบ ผักเผ็ดกับใส่หลาย
ไป ยกไป จัดไป
อ้าว เสิร์ฟซะแล้วล่ะ มนุษย์ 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 เอาเลย เอาเลย ชิมเลย
ใส่หมูป่าหมดเลย
แม่น
เพราะว่า
สูตรผสม
เอาปิดฝาไปนะ
กระดูกหมู
ปลาไม่กินหรอกทีเดียว มันโดนนะ
ซี่โครง เอ้ย หมูป่า
ใช้ง่ายมาก
น้ำข้นหมดตัวนี้
ย่านเสียงก็ค่อนข้างครบนะ แต่ว่าตัวเบสอาจจะไม่ได้ลึกมาก แต่ว่าเสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยถือว่ามา
ทางรถไถลงท่ง สิบายแขนเจ้าอ้ายก็ยังบ่กล้า ย้อนมืออ้ายเจ้าคนผู้จบปริญญาตรี
เออ พอได้ผมได้ชิมก่อนเนี่ย
สมอโซ
เอาไงดีวะ
ตอนนี้ก็เซิร์นพี่น้อง พี่น้อง เซิร์นแซ่บตลอด
มันสิฮักดอกสมฟ้าวาสนา